สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 กับพี่น้องคะวันจันทร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกท่านแยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดูวันที่ 9 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ 9 นะคะ จะให้เด่น 6 และ 1 นะคะ รอบเช้ารอบบ่าย 8 และ 7 รอบเช้ามา 5 5 6 5 0 เด่นมา 6 ค่ะทุกคนใจบ่ได้จับคู่5 6 6 5 ให้เนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันมาเลข 6 นะคะ ทุกคนมาเลข 6 รอบเช้านะคะ รอบบ่ายใจให้ 8 และ 7 มา 7 1 3 7 1 นะคะ ทุกคนเข้าคู่ตัวเด่น 7 1 1 7 นะคะ ทุกท่านเลขเด่นประจำวัน 1 มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับวันที่ 9 เนาะค่ะพี่น้องมือใดบางมือกับเขาบางมือกับหลุดเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ทุกคนมาต่อนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันที่ 10 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้จะได้เด่นอยู่ที่ 4 และ 2 นะคะ ทุกคนค่ะเรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ 4 นะคะ 4 5 4 8 4 7 4 0 4 6 4 9 2 ค่ะ 2 4 2 5 2 8 2 7 2 2 2 0 ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 5 และ 8 นะคะ FC ขา 5 ค่ะ 5 4 5 2 5 7 5 3 5 1 5 8 8 นะคะ 8 4 8 2 8 7 8 3 8 1 89 นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 4 2 5 8 4 5 5 4 4 8 8 4 2 4 4 2 2 5 5 2 2 8 8 2 นะคะ 5 กับ 8 รอบบ่าย 5 4 4 5 5 2 2 5 5 8 8 5 8 4 4 8 8 2 2 8 นะคะ FC ขานี่ก็คือ คู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวัน จันทร์อยู่ที่ 2 กับ 7 นะคะทุกคนเบิ้ลประจำวันคือ 2 2 และ 7 7 นะคะ เลข 2 กับเลข 7 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 4 และ 2 เด่นประจำวันอยู่ที่ 2 และ 7 เป็น 4 2 2 4 4 7 7 4 ติดคู่ตัวเด่น 4 2 2 4 นะคะ 2 ค่ะ 2 2 2 7 ติดเลขเด่นประจำวัน เลขเบิ้ลประจำวัน 5 กับ 8 รอบบ่ายและ 5 กับ 2 และ 2 กับ 7 พี่น้องใจเว้าผิดเป็น 5 2 5 7 นะคะ ทุกคนติดคู่ตัวเด่น 5 2 2 5 8 ค่ะ 8 2 2 8 8 7 7 8 ติดคู่ตัวเด่น 8 2 2 8 นะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ FC ค่ะ มีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะ ชอบก็ค่อยตามเด้อพี่น้องบ่มักการเลื่อนผ่านเด้อค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ FC ค่ะ สถิติงวดล่าสุดนะคะ แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ถ้า FC ไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลย ถ้า FC ชอบตัวเด่นที่วางให้เนาะค่ะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า